ถามถึงข่าวพี่สรยุทธนิดนึง
ครับ
เป็นเออพอจะรู้เรื่องอะไรบ้างไหมคะ
อ่าสถาน
เรื่องเรื่องพิยุทธคืออ๋อเกี่ยวกับเรื่องเรื่องข่าวของแกจริงๆแล้วต้องบอกก่อนว่าเป็นเรื่องของผู้ใหญ่หนูก็ไม่ได้หนูก็ไม่ได้ไปซักไซ้ไล่เลียงอะไรแกนะก็แค่เป็นกำลังใจให้แกเฉยๆคือไม่เคยไม่เคยถามว่าเอ้ยพิยุทธเป็นยังไงบ้างแล้วเรื่องข้อเท็จจริงมันเป็นยังไงอะไรเงี้ยไม่เคยซักไซ้เพราะเราเราเป็นน้องที่สำคัญคือหนูว่า มันก็อย่างที่ว่าอย่างที่บอกว่าคนเรามันมันไม่มีชีวิตใครที่ราบรื่นไม่มีชีวิตใครโรยด้วยกลีบกุหลาบทุกๆคนนะครับเพราะฉะนั้นก็อาจจะเป็นช่วงช่วงหนึ่งที่เป็นอาจจะเป็นมรสุมชีวิตหรือเป็นข่าวของแกก็ก็แล้วแต่ครับ
พี่โก้คะตอนสถานการณ์ตอนนี้กดดันไหมคะ
ตอนนี้สำหรับหนูเหรอฮะไม่กดดันครับหนูก็ยังใช้ชีวิตปกติกับแกไปนะฮะยังใช้ชีวิตฉันสามีภรรยาด้วยกัน
แล้วพี่เขาเครียดไหมคะ ดูแลเขาเครียดไหมพี่
ไม่เครียดนะก็ดูดูไม่เครียดจริงๆแล้วก็ก็หนูพูดตรงๆนะหนูไม่เคยไม่เคยที่จะไปก้าวก่ายเกี่ยวกับเรื่องส่วนตัวหรือเกี่ยวกับว่า พิยุทธเชื่อไหมว่าทุกวันนี้หนูไม่เคยเห็นหน้าแฟนกันเลย หนูไม่เคยเห็นแฟนกันเลยหรือว่าคือหนูรู้สึกว่าคนบางคนเขามีเส้น เรายังมีเส้นเลยหนูยังมีกรอบของหนูเลยเพราะฉะนั้นเส้นบางๆของหนูที่ตั้งไว้ใครก็อย่ามาข้ามเส้นหนู เวลาโลกส่วนตัวอยู่ในอยู่ในอยู่กับบ้านหรืออยู่กับโลกส่วนตัวเพราะฉะนั้นหนูว่าพิยุทธก็ต้องมีเส้นเพราะฉะนั้นหนูว่าเราอยู่ในห้องเล็กๆที่เรามีความสุขซึ่งกันและกันส่วนห้องอื่นแกจะไม่มีความสุขกับใครอันนั้นก็เรื่องของแกครับปรึกษาระบายไหมหนูว่า ส่วนมากจะ ไม่ไม่มีนะครับเพราะว่าจริงๆแล้วเนี่ยหนูจะเป็นหน่วยงานสร้างความบันเทิงให้กับให้กับต่อมต่อมความเครียดของแกบางทีแกอ่านข่าวหรือว่าบางทีแกแบบว่ามีคนชักข่าวไปหรือข่าวหายไปไหน หรือเอ่อแกอ่านข่าวนี้แล้วเพลภาพไม่ตรงอีกข่าวหนึ่งอะไรเงี้ยแกจะเกิดอาการหงุดหงิดหรือจะแบบว่าเฮ้ยทำไมเป็นอย่างนี้วะอะไรเงี้ยทีมงานก็จะบอกว่าโก้มาแล้วโก้มาแล้วโก้มาแล้วสถานการณ์จะคลี่คลายโก้มาแล้วอะไรเงี้ยหนูก็จะทำอะไรให้แกตลกตลกหยิกตูดแกมั่งอะไรเงี้ยคือไม่ก็จับแก้มอะไรเงี้ยคือแบบทำอะไรที่แบบว่ารู้สึกว่าน้องทำกับพี่แล้วรู้สึกว่าให้พี่ผ่อนคลาย
ใจไหมคะเกิดวันหนึ่งมีสถานการณ์เปลี่ยนแปลงอะไรเงี้ย
ไม่ครับไม่หวั่นใจครับเพราะจริงๆแล้วเนี่ยหนูว่าการที่คนเราสองคนรู้จักกันคบกันเออเขาเรียกอะไรสปีชีส์เดียวกัน วันหนึ่งอะไรมันจะเกิดมันก็ต้องเกิด ทุกข์เราก็ทุกข์ไปด้วยกันสุขเราก็ร่วมกันสุขนะครับก็ก็อย่างที่อย่างที่หนูบอกครับว่าไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นหนูก็ยังยังเป็นน้องพิยุทธเหมือนเดิม
ผลกระทบต่อสปอนเซอร์แหละเห็นว่าสปอนเซอร์อาจจะมีการถอดของเออ
อ๋อก็ อันนั้นก็ต้องต้องต้องอยู่ที่ว่าดุลยพินิจของสปอนเซอร์แต่ละตัวนะครับอันนี้หนูว่า หนูว่ามันเขาเรียกอะไรอ่ะมันก็ไม่ได้อะไรมากมายนะครับแต่เพียงแต่ว่าอย่างที่บอกว่า ดีแล้วล่ะครับหนูจะได้แกจะได้บางๆลงบ้างเบาๆลงบ้างเพราะว่าตอนนี้รู้สึกว่าเออแกก็เครียดหนักคือเครียดเกี่ยวกับเรื่องงานนะครับไม่ได้เกี่ยวเครียดเกี่ยวกับเรื่องข่าวนะครับเวลาแกทำงานแล้วแกเครียดหนูยังบอกเลยตอนนี้เนี่ยหนูยังชวนแกไปตีกอล์ฟเลย ชวนแกไปตีกอล์ฟบอกพี่ยุทธไปตีว่างๆไปตีกอล์ฟกันให้แกหัดตีกอล์ฟ
ความน่าเชื่อถือของพี่สรยุทธเขาอาจจะมองหลาย ๆคนมองว่าเออมันจะ
มันจะทำให้ถูกลดลงไหมอะไร
ความน่าเชื่อถืออันนี้อยู่อยู่ก็อยู่ที่ดุลยพินิจของสื่อมวลชนหรือว่าอยู่ที่ดุลยพินิจของของประชาชนคนทั่วไปหนูว่าคนเราเนี่ยอย่างที่บอกมีมีคนเคยมีคนเคยพูดกับหนูคนนึงบอกว่าเฮ้ย แล้วอย่างนี้เนี่ยพี่ยุทธเขาจะอ่านข่าวคอร์รัปชันได้เหรอ หนูบอกว่าเฮ้ยมันไม่เกี่ยวกันนะ ถึงแม้ว่าจริงๆแล้วเนี่ยพี่ยุทธเขาจะเป็นสื่อมวลชนแต่จะมาให้พี่ยุทธเลิกเป็นนักข่าวมันก็ไม่ใช่แล้วหนูหนูถามว่าจริงๆแล้วกระบวนการอะไรต่างๆเนี่ยมันก็ต้องไปว่ากันเกี่ยวกับกระบวนการยุติธรรมหนูอันนี้หนูไม่รู้นะครับแต่เพียงแต่ว่าถามว่าจะถูกยึดเครดิตไหม มันก็อาจจะมีมีคนที่อยากยึดเครดิตพี่ยุทธแต่หนูว่าเพชรอยู่ที่ไหนมันก็เป็นเพชรครับมันไม่ใช่พลอยครับ